สวัสดีครับวันนี้เราก็ มี F3 Pro 1 เครื่อง แล้วก็ Poco x3 Pro ไม่ใช่ขอโทษที อันนี้ F3 เฉยๆ แล้วก็ X3 Pro 2 เครื่อง แฟลชกลับเดิมก่อนทุกครั้งก่อนจะแฟลช ทีนี้ เครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้กดงาน LINE MAN เนาะ เครื่องนี้กดงานโรบิน จะคนละ ROM กันนะครับ Kernel กับ ROM ไปก่อนนะครับ แล้วก็ Magisk อันนี้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน เซ็ตเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว F3 F3 จะเป็น ROM Evo ตัวนี้ F3 นะครับ ROM Evo F3 เอาลบไปก่อน เดี๋ยวไม่มีที่วางเมาส์นะครับ โต๊ะมันเล็ก ก็จะเหลือแค่ X3 Pro 2 เครื่องกำลังทำอยู่นะครับ กดงาน Robin และ LINE MAN Robin แนะนำให้ใช้ Android 12 นะครับ ถ้า LINE MAN แนะนำให้ใช้ Android 11 แต่มี 10 ทีผมไล่จบแล้ว กดได้ทั้ง 2 แอปเลย LINE MAN และ Robin F3 กำลัง F3 ตอนนี้ยังไม่เจอ ROM ที่ว่ากดได้ทั้ง 2 แอปและแรง นะครับ จะได้เป็นแอปเดียวก่อน และ X3 Pro ก็เหมือนกัน ส่วน OnePlus ไม่รับนะครับ OnePlus ทำให้เป็นรับแค่ Poco Xiaomi Redmi นะครับ 3 รุ่นนี้ เปิดเครื่องมาก็จะเป็น Nusantara เป็น ROM Nusantara นะครับ ก็เดี๋ยว 2 เครื่องนี้ เดี๋ยวผมขอข้ามช็อตนี้ไปแล้วกัน จะเป็นเซตซ่อน root อะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีหนึ่ง
มาครับเรียบร้อย เครื่องนี้ ตัวนี้ X3 Pro ทั้งสองเครื่องเลย อันนี้จะเป็น ROM นูซันกด LINE MAN โดยเฉพาะเพราะว่าไม่มีกล้องมาให้นะครับ แต่ผมจะติดตั้งกล้องให้เขานะครับ ก็ติดตั้งกล้อง กล้องอยู่ไหนลืม ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับ แป๊บหนึ่งมันมีกล้องอยู่อะ
ลบก่อนนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ลบไปก่อน ติดตั้งกล้องนะครับ ส่วนอันนี้ไม่รูทเพราะว่ากดแต่โรบินอย่างเดียวนะ ไม่จำเป็นต้องรูทนะ ถ้ากดแต่โรบินอย่างเดียวนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่รูทลงแค่รอมพอ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเซต FK เซตรูทซ่อนรูทอะไรก่อนของเครื่องนี้ก่อน เพราะว่าเขากด LINE MAN นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิปนะครับ